ลูกค้าหายหมดแน่ ถ้าคุณยังมัวทำแบบนี้ พอดีมิมไปอ่านคอมเมนต์ใน TikTok มานะคะ เป็นคลิปคลิปหนึ่งที่มิมบอกว่าอย่าทำแบบนี้ ถ้าไม่อยากให้ช่างสักหมั่นไส้คุณ และทีเนี้ยมิมก็ไปเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่บอกประมาณว่าเออเกี่ยวกับช่างสักอีโก้อะไรประมาณเนี้ย แล้วมิมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออจริงเนาะช่างสักส่วนมากจะชอบมีคล้ายๆกับว่าเป็นอีโก้ในตัวเองอะประมาณว่าเออก็เราเป็นคนสักก็เราเป็นช่างสักอะไรประมาณนี้มิมก็เลยมาทำคลิปนี้นะคะ ลูกค้าหายหมดแน่ ถ้ายังทำแบบนี้นั่นก็คือการที่คุณมีอีโก้มากเกินไปนะ ลองไปเปิดคลิปนี้มิมดูนะคะ แล้วจะเห็นคอมเมนต์ประมาณที่เอ่อพูดถึงแบบช่างสักอีโก้อะไรประมาณเนี้ย ยิ่งเป็นช่างสักที่มีชื่อเสียงหน่อยอะไรหน่อย ก็จะแบบมีอีโก้มากหน่อย แล้วมิมรู้สึกว่ามันเป็นการฆ่าตัวเองนะคะ มันเป็นการฆ่าตัวเอง เรื่องอีโก้จริงๆอ่ะมันไม่ได้อยู่แค่เรื่องแบบการเป็นช่างสักนะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนๆก็แล้วแต่ถ้าคุณมีอีโก้มากเกินไปอ่ะมันจะทำให้คนที่เป็นคนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเป็นผู้ซื้ออ่ะมองแล้วรู้สึกว่ามันไม่รู้ดิมันไม่น่ารักอ่ะมันเหมือนแบบพอตอนที่เราเห็นเพื่อนที่แบบว่ามาชอบโม้มาชอบอวดมาชอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบดูสถานะที่เราก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นอ่ะคือสถานะที่เออถ้าเราเป็นเพื่อนสนิทสนิทกันอ่ะมันก็ยังโอเคใช่ไหมแต่สถานะแบบพ่อค้ากับลูกค้าหรือแม่ค้ากับลูกค้าหรือสถานะที่เราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแล้วมาอีโก้ใส่แล้วมาดูทำเป็นว่าตัวเองสูงกว่าลูกค้าหรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้คนที่เขามองอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาจะมองรู้สึกเหมือนว่าเขาไม่ค่อยเคมีมันไม่ค่อยตรงกันอ่ะเออเคยเราเคยรู้สึกว่าบางทีเราอาจจะเจอคนบางคนที่ดูดีนะหน้าตาดูดีแต่งตัวดูดีคำพูดดูดีแต่แบบว่าเคมีมันเหมือนมันไม่ค่อยตรงกันอ่ะจริงๆอ่ะมันมีส่วนนะเรื่องอีโก้นะคะก็ลองไปปรับดูนะสำหรับคนที่วางตัวไม่ถูกนะคะว่าอ้าวแล้วเราจะต้องวางตัวยังไงให้เราวางตัวคล้ายๆกับเป็นคนที่เก่งแต่ถ่อมตัวนะคะไม่ใช่ถ่อมตัวหมายความว่าเอ้ยเราทำไม่ได้หรออะไรเงี้ยให้เรารู้จักเหมือนเหมือนเป็นการแบบอ่อนน้อมอ่ะอ่อนน้อมถ่อมตัวอยู่ตลอดเวลามันจะทำให้เราเป็นคนที่น่าคบหานะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเขาก็จะมองและเอ็นดูเราไม่ว่าคนที่จะแบบเด็กกว่าพอมองเราแล้วเขาจะชื่นชมเราเขาจะเคารพเรานะคะดีกว่าการที่เรามาวางอีโก้มากเกินไปมันจะทำให้มันเสียเขาจะเรียกว่าอะไรดีอ่ะเหมือนเหมือนมันเสียโอกาสแบบบางทีโอกาสที่กำลังจะเข้ามาหาเราแล้วอ่ะโอกาสยืนอยู่ตรงหน้าเราแล้วอ่ะแต่พอโอกาสมาเห็นเราแล้วแล้วรู้สึกว่าเคมีมันไม่ตรงกันอ่ะโอกาสก็อาจจะหนีไปก็ได้นะคะก็ลองเอาไปปรับใช้ด้วยนะเรื่องอีโก้นะคะเป็นอะไรที่สำคัญมากใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิมได้นะและใครอยากจะดูคลิปอะไรอีกนะคะสามารถกดไปที่หน้าเพจมิมได้นะแล้วก็กดที่วิดีโอนะคะมันจะมีคลิปที่แบบเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องสักมิมก็จะเขียนเอาไว้เลยว่าเรียนสักลายออนไลน์กับมิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตอบการบ้านของนักเรียนอ่ะวิธีการสอนในคอร์สเป็นยังไงอ่ะมิมก็จะมีเขียนเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการตลาดมิมก็จะมีเขียนเอาไว้ว่าเออหัวข้อการตลาดนะไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมิมจะมีหัวข้อแยกเอาไว้อยู่ก็สามารถเข้ามากดติดตามมิมได้ในเพจนะคะและคลิปต่อไปมิมกะว่าจะมาทำคลิปว่า วิธีการตั้งเป้าหมายแต่ละปีนะว่าเราจะตั้งเป้าหมายยังไงให้สำเร็จให้ไปถึงเป้าหมายนะอย่างเช่นแบบเราอาจจะตั้งเป้าหมายว่าปีนี้อยากจะมีเงินเก็บสักประมาณแสนหนึ่งหรือล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้เราไปจนถึงเป้าหมายได้เดี๋ยวคลิปหน้ามิมจะมาทำให้ดูนะถ้าใครสนใจนะคะใครอยากฟังคลิปหน้าต่อนะคอมเมนต์ว่าบวกหนึ่งเอาไว้ถ้ามิมเห็นมีคนสนใจเยอะๆมิมจะได้รีบมาทำนะแต่ว่าถ้าไม่ค่อยมีคนสนใจอย่างเงี้ยมิมก็อาจจะแบบอาจจะไม่ทำหรือว่าเออเดี๋ยวปล่อยไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำตอนอีก สองสาม เดือนข้างหน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าใครสนใจนะสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะบ๊ายบายค่ะ